นะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการถอดรื้อวิทยุเดิมนะครับ แล้วก็หน้ากากของรถ Toyota P-ood นะครับ คือเราจะต้องถอดมานะครับ เพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นจอ Android นะครับ เริ่มต้นนะครับ เราก็ต้องถอดไอตัวชิ้น คอนโซลก่อนนะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ต้องใช้เครื่องมืองัดนะครับ ใช้มือเปล่าได้นะครับ แล้วก็งัดมาแบบนี้ นี่นะครับ มันก็จะมี กิ๊บล็อกต่างๆนะครับ ตัวนี้เขาจะเป็นกิ๊บพลาสติกล็อกอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถจะถอดออกมาได้เลย นะครับ นี้นะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดชิ้นนะครับที่เป็นกรอบนะครับ กรอบออกมาได้ นี้นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะ ถอดน็อตนะครับเบอร์10นะ นี่อีกหนึ่ง แล้วก็ถอดน็อตเบอร์10นะครับ ด้านข้างนะครับข้างละตัว นิดนึง ใช้ตัวช่วยนะครับ นี่นะครับ ตัวแรกออกมาแล้วนะครับ ตัวที่2นะครับ มันอยู่ลึกนิดนึงนะครับ จากนั้นนะครับเราก็ต้องถอดนะครับตัว ชิ้นแผงแอร์นะครับ แล้วก็ใช้ผ้าคลุมหัวเกียร์ไว้นะครับ ถอดออกมาได้เลยแบบนี้นะครับ ติดอะไรสายเป็น ติดอะไรสักอย่าง นะครับ จะ นี่ก็เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับซึ่งสายสั้นนิดนึงนะครับ นะครับอันนี้ก็ถอดวิทยุเดิมรถนะครับออกมาเรียบร้อยนะครับพร้อมที่จะ เสียบต่อปลั๊กแล้วก็ประกอบจอ Android ตัวใหม่เข้าไปแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามชมนะครับว่าติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ